ใช้สายตาเยอะ สายตาเจอแสงนะคะ ดูโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์บ่อยๆนะคะ ครูแนะนำเลยค่ะ ไอโฟกัส นะคะบำรุงสายตานะคะ ที่สำคัญค่ะนะคะ ดูแลดวงตาของเรานะคะ เพราะดวงตาของเราสำคัญนะคะ ไอโฟกัส ของเราเป็นแบบนี้นะคะ ฉีกเทกินละลายในปากทันทีนะตื่นเช้ามานะคะ ดวงตาสว่างนะคะ หรือกินตอนเช้ากินเวลาที่เราอยากกินได้เลยนะคะ ดูส่วนผสมของเราค่ะ กับไอโฟกัสของเรานะคะ ที่นี่ที่เดียวกับ TSW รวยงงในดงเงินอยากให้ทุกคนลองกินดูนะคะ กินแล้วตาสวยตาวิ้งตาไบเลยนะคะ กับ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตา รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตาค่ะ